สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สี่สิบเก้าบาท ดอท คอม นะคะ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะคะ ผลงานนะคะ ตัวอย่างงานปริ้นสติ๊กเกอร์นะคะ เนื้อ พี วี ซี ขาวเงานะคะ เป็นแบบไหนนะคะ ทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ตัวเนื้อสติ๊กเกอร์ขาวเงานะคะ ก็จะนิยมทำเป็นสติ๊กเกอร์แปะสินค้านั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำพริกนะคะ ขนมเบเกอรี่นะคะ หรือเออทำเป็นแบบติดถุงแหนมนะคะ ต่างๆนะคะ ด้วยรูปทรงไดคัทที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับคอนเซปต์ของแต่ละร้านนะที่ต้องการนะคะ ส่วนใหญ่เนื้อ พี วี ซี ขาวเงาเนี่ย ตัวพื้นของเขาเนี่ยมันจะเป็นพื้นขาวนะคะ เมื่อเราออกแบบนะคะ ลงสีพื้นหลังนะคะ แล้วก็ ปริ้นออกมาเนี่ยก็จะได้สีตามไฟล์แบบที่ลูกค้าแต่ละท่านต้องการนะคะ ตัวสติกเกอร์นะคะ ก็มีหลากหลายขนาดด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ที่ลูกค้าสั่งทำบ่อยๆเลยก็จะมีทรงกลมนะคะ สามเซนนะคะ สามจุดห้า เซน สี่เซนนะคะ แล้วก็ห้าเซนก็มีนะคะ ถ้าอย่างกรณีที่ กระปุกหรือว่าบรรจุภัณฑ์ไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ ก็ปรับขนาดสติกเกอร์ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาไปติดกับตัวถุงหรือกล่องแล้วเนี่ย จะได้อ่านออกนะคะ แล้วก็ ข้อความไม่เล็กเกินไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวงานสติกเกอร์อย่างที่บอกค่ะ เนื่องจากสติกเกอร์จะมีขนาดจำกัดอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้ คัดกรองข้อความนะคะ ที่เป็นข้อความสำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็ข้อมูลเบอร์ติดต่อหรือช่องทางทางโซเชียลอย่าง ไลน์ หรือ Facebook หรือ TikTok นะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ ลูกค้าเนี่ยสามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางด้วยนะคะ เพราะว่าตัวสติกเกอร์เองเนี่ยเขาก็จะมีความโดดเด่นสร้างความสวยงามให้กับตัวบรรจุภัณฑ์อยู่แล้วนะคะ แต่เราก็ควรจะใส่เบอร์โทร เข้าไปด้วยเพื่อที่จะได้ลูกค้าเราจะได้ติดต่อกับ ช่องทางของคุณลูกค้าได้ด้วยนะคะ ตัว พี วี ซี นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาจะเป็นเนื้อพลาสติกค่ะ กันน้ำนะคะ กันน้ำตัวนี้นี่เป็นสติกเกอร์ที่ โดนน้ำแล้วนะคะ ไม่หลุดลอกนะคะ แล้วก็สามารถ กันแดดได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะจะส่วนใหญ่ก็จะรองรับฟังก์ชัน ของคุณลูกค้าแบบนี้อยู่แล้วนะคะ จึงทำให้ตัวเนื้อเนื้อสติกเกอร์ พี วี ซี ขาวเงาเนี่ย สามารถตอบโจทย์กับการใช้งานได้หลากหลายนั่นเองค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาตัวสติกเกอร์หรือว่าร้านทำสติกเกอร์อยู่นะคะ แล้วยังไม่มีไฟล์นะคะ ก็ปรึกษาเรื่องงานออกแบบของเรานะคะ รวมถึงมีไฟล์มาแล้วอยากสั่งปริ้นกับทางร้านนะคะ ก็สามารถส่งไฟล์แบบมาให้เราเช็ค ไฟล์ก่อน แล้วก็ ทางร้านเราก็จะตรวจสอบไฟล์ให้นะว่าสามารถนำมาปริ้นแล้วพอเห็นชัดไหมนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกหนึ่งคลิปในวันนี้ค่ะ แล้วยังไง เราจะนำเสนอผลงานให้ชมในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ